เจอกับเราสองคนในคู่ซี้กระเตงกันไป ซึ่งวันนี้เราจะมีแขกกิตติมศักดิ์ที่จะมาเปิดตัวใน อี พี นี้นะคะ โอเคค่ะ งั้นท่าต่อไปท่าที่สองแม่อยากไปไหน อะไรนะคะ ไปอ๋อไปดูนิทรรศการ หนึ่งวันพันอาร์ตกับหนึ่งมัมพันเรื่องราว ตลาดสุดชิค มันจะมีน้ำมีขนมให้แม่ด้วย เราไปตรงนี้นะ ว้าว ศิลปะเขาเจ๋งมากเลย เรืองแสงด้วยแม่
You make me go loco, loco, loco. You make me go loco. You make me go loco, loco. You make me go loco.
สวัสดีค่ะ เจอกับเราสองคนในคู่ซี้กระเตงกันไป วันนี้ก่อนจะพาแม่ไก่ออกไปข้างนอกนะคะ เราจะให้แม่ไก่ดื่มเครื่องดื่มเป็นประจำอยู่แล้วก็คือโปรไวต้าเครื่องดื่มโปรไบโอติกนะคะ ต้องบอกว่าตัวนี้ค่ะ เป็นตัวช่วยที่ทำให้คุณแม่ดื่มแล้วคุณแม่ก็สามารถขับถ่ายได้ปกติ แต่ก็ต้องบอกนะคะว่าการดื่มเครื่องดื่มโปรไวต้าค่ะ เขาจะไม่ใช่ยาระบาย ไม่ใช่ยาถ่ายนะคะ แต่เขาจะมีส่วนผสมของจุลินทรีย์โปรไบโอติกนะคะ ซึ่งทำให้ลำไส้นะคะมีการปรับสมดุลแล้วก็ช่วยย่อยช่วยกระตุ้นการขับถ่ายให้คุณแม่ได้ดีขึ้น ซึ่งต้องกินมาเป็นระยะหนึ่งแล้วเราจะสังเกตเห็นว่าถ้าระบบขับถ่ายของแม่ไก่ดีขึ้นนะคะแม่ไก่จะมีลักษณะของการถ่ายเหลว แต่ไม่ใช่ท้องเสียนะคะ มันจะมีลักษณะของเหลวนิ่ม ไม่ใช่เป็นอาการของการท้องเสีย ซึ่งตรงนั้นนะคะแม่ไก่จะทานมาประมาณสักเดือนหนึ่งมันก็ต้องใช้เวลาในการปรับสมดุลภาพรวมนะคะ ตัวนี้ดีมากๆแม่ไก่กินแล้วเป็นไงบ้างดีไหมคะ
นะคะนะคะ
พร้อมแล้วเราจะ
ไปเลย
ไปกันเลยไปกันค่ะ เดี๋ยวเราวันนี้ไปเที่ยวข้างนอกกันอ๋อลืมไป กิจวัตรประจำวันของเราก่อนจะพาแม่ไก่ออกไปให้รางวัลแม่ไก่ในการไปเที่ยว เราต้องมีการทำกายภาพบำบัดก่อน ซึ่งวันนี้เราจะมีแขกกิตติมศักดิ์ที่จะมาเปิดตัวใน อี พี นี้นะคะ ต้องว่าเป็นนักกายภาพมือดีของแม่ไก่เลย ก็เดี๋ยวเราไปเจอกันค่ะ ว่าคนนั้นเขาเป็นใคร เดี๋ยววันนี้ค่ะเราจะมีมาทำฝึกกายภาพบำบัดของคุณแม่ให้กับทุกๆคนดูนะคะ ถือว่าเป็นการแชร์การดูแลคนที่มีการเป็นอัมพฤกษ์ซีกซ้ายนะคะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้เราจะมีแขกรับเชิญที่เป็นแขกกิตติมศักดิ์ที่จะมาทำกายภาพให้คุณแม่นะคะ ก็จะเป็นป๊านะคะป๊าก็จะมาทำกายภาพบำบัดให้คุณแม่ ซึ่งป๊าก็ทำทุกเช้าอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูวิธีการการทำกายภาพเบื้องต้นให้คุณแม่ทุกๆเช้าก่อนนะคะ ซึ่งเราจะทำทั้งหมดห้าท่า เดี๋ยวจะให้ป๊าลองเริ่มเนาะแม่ให้ความร่วมมือนะ อันนี้ก็คือท่าแรกก็คือการพับแขนยืดแขนนะคะ ก็คือเราจะทำประมาณ ยี่สิบ ครั้งประมาณ สาม ยกนะคะ โอเค โอเคค่ะ งั้นท่าต่อไปท่าที่สองท่าที่สองก็คืออะไรนะคะ แตะยืดตรง ยกขึ้นหนึ่งเจ็บนิดนึง แต่มันจะค่อยๆคลายสอง โอเค ครั้งที่สามสู้ๆโอเคค่ะแล้วก็ไปท่าที่สามท่าที่สามคือท่าฟันศอกหนึ่ง <laughs> ไม่กัดสองอ่ะไปข้างนี้ด้วยอ้าวสามโอเค ไปท่าที่สี่ค่ะท่าที่สี่คือฟันศอกไปด้านหลังเนาะหนึ่ง สอง สามสุดท้ายนะคะจะไปที่นิ้วมือนะคะตรงนิ้วมือเราจะต้องทำกายภาพตรงนิ้วมือให้แม่ด้วยเพราะว่ากันข้อติดอ่าอย่างนั้นค่ะก็จะเริ่มจากนิ้วก้อยนิ้วนางนิ้วกลางนิ้วชี้แล้วก็นิ้วโป้งครบทุกนิ้วนะคะเจ็บไหม
แบะแบะ แบะแบะสิ
อดทนเนาะ นี่ก็จะเป็นท่ามาตรฐานนะคะที่จะทำให้แม่ทุกๆเช้าจริงๆอาจจะฝืนหน่อยใน step แรกเพราะว่า
อ่ะ แบะมือมาแบะแขน
ฝั่งเนี้ยแม่มีแรงแล้วแม่ก็จะต้านนิดนึงเพราะว่าตรงนี้ค่ะแรกๆอาจจะต้านแต่สักพักนึงทำไปสักพักสักยกที่สองอะค่ะแม่ก็จะเริ่มค่อยๆผ่อนคลายละแล้วก็ที่สำคัญนะคะต้องให้คนที่บ้านแล้วก็คนที่เขาไว้ใจอะค่ะ
แบะมือมาแบะ อืม
ทำให้แล้วเขาก็จะให้ความร่วมมือเขาจะรู้สึกว่าเขาปลอดภัยอ่าโบกมือเลยโบกมือสู้ไหมสู้ชูสองนิ้ว
นิดเดียวมันตึงมันตึง อ่านี่กำแบมือกำแบแบ
อ๋อ
กำ แบ อ่ะ
ต้องบอกว่าเราต้องทำสม่ำเสมอนะคะทุกเช้าทุกๆวันเนี่ยคือทำมาสักพักแล้วนะคะก็แม่ก็จะมีปฏิกิริยาโดยแม่สามารถที่จะแบได้แต่ว่าอาจจะไม่ได้ปกติเหมือนฝั่งนี้
ยืดละ เริ่มยืด ตึงตึงตึง
เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะกับภารกิจกายภาพบำบัดโดยแขกกิตติมศักดิ์อย่างป้านะคะซึ่งตอนนี้เรียบร้อยแล้วแล้วก็เดี๋ยวเราจะพาแม่ไก่ไปเที่ยวข้างนอกกันวันนี้แม่อยากไปไหน
Bisa.
อะไรนะคะไป
Bisa.
อ๋อไปดูนิทรรศการโอ้โอเคเยี่ยมเลยเดี๋ยวจะพาแม่ไก่ไปดูนิทรรศการที่ไหนนั้นก็เดี๋ยวไปลุ้นกันนะคะเดี๋ยวไปกันเลยค่ะ ตามมานะเดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นไปเลย แต่งตัวเสร็จเรียบร้อยค่ะทั้งคุณแม่คุณลูกเดี๋ยววันนี้จะพาแม่ไก่ไปนิทรรศการจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราตามแม่ไก่กับจ๋าไปเลยค่ะเดี๋ยวเราไปกันเลยใช่ไหมแม่ไปกันเลยค่ะไปไปไปยิ้มหน่อยได้ไปเที่ยวแล้วยิ้มหน่อย ระหว่างทางที่เรากำลังจะพาแม่ไก่ไปดูนิทรรศการนะคะนึกขึ้นได้ว่าโปรไวต้าที่บ้านเราหมดเดี๋ยวเราอาจจะขอแวะไปช้อปปิ้งซื้อไปตุนไว้ให้แม่ไก่นิดนึงนะคะแล้วก็ต้องบอกว่าเพื่อนๆคนไหนคะที่สนใจก็สามารถแวะซื้อได้ตามจุดจำหน่ายที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยนะคะใกล้ตรงไหนอย่าลืมไปช็อปกันนะคะไปกันเลยค่ะ วันนี้จะขอแนะนำซูเปอร์มาร์เก็ตที่จ๋ามาบ่อยๆนั่นก็คือ Foodland Supermarket ศูนย์รวมของกินของใช้ที่มีคุณภาพถูกและดีต้องนึกถึงที่นี่เลยค่ะ Foodland Supermarket วันนี้เราเลยขอแวะมาซื้อของดีของมีประโยชน์ให้แม่ไก่เอากลับไปดื่มที่บ้านกันนี่เลยค่ะโปรไวต้าเครื่องดื่มโปรไบโอติกเขามีวางจำหน่ายที่ Foodland Supermarket ด้วยนะคะหรือหาซื้อเพิ่มเติมได้ตามจุดจำหน่ายที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยค่ะใกล้ตรงไหนไปช็อปกันได้เลยนะคะ ช่วงนี้หน้าฝนโปรไวต้าห่วงใยสุขภาพของเพื่อนๆทุกคนโดยการจัดโปรโมชั่นพิเศษสำหรับการสั่งซื้อผ่านช่องทางออนไลน์เพียงเพื่อนๆซื้อโปรไวต้าหนึ่งลังสามสิบขวดฟรีค่าจัดส่งไปเลยค่ะสนใจกดสั่งซื้อตามช่องทางที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยนะคะ ถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะกับมัมมัมศรีนครินทร์ค่ะวันนี้พาแม่ไก่มาเที่ยวงานหนึ่งวันพัน art กับหนึ่งมัมพันเรื่องราวเดี๋ยวจะพาแม่ไก่ไปลองดูตรงตู้สติกเกอร์นะคะว่าวันนี้เขาจะแนะนำให้เราไปทำอะไรดีที่มัมมัมศรีนครินทร์เดี๋ยวตามจ๋ากับแม่ไก่ไปค่ะ ไปเลยแม่ อันนี้เขาจะบอกเราใช่ไหมคะว่าเราจะทำอะไรดีที่นี่ โอเค งั้นเริ่มเลย แม่จ๋าแม่จะไปที่ช้อปปิ้งกินดื่ม art หรือเล่นเล่น joy ๆแม่จะเอาอะไรคะ เอา art อ่าคุณแม่บอกว่าอยากจะเอา art อ่ากดเข้าไป โอเค เพิ่มความหลากหลาย อันนี้ไม่น่าจะเหมาะกับแม่เท่าไหร่ แม่เอานี้ไหมเดินท่ามกลางก้อนเมฆนับพัน เอานี้นะ แล้วก็ตรงนี้ใช่ไหมคะ ไปต่อ โอเค ถ้าเราเลือกแล้วก็คือไปต่อ เราจะต้องถ่ายรูปใช่ไหมคะ กดกล้องให้หน่อย แม่จ๋าเรามองกล้องนะ เดี๋ยวมันจะออกมาเป็นสติกเกอร์ สามวิสองหนึ่ง แหมแล้วก็สติกเกอร์ออกมาแล้ว นี่คือที่เราจะพาแม่ไก่ไปนะคะท่ามกลางก้อนเมฆเราจะกระเตงกันไป โซน art art ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ ไปกันเลยนะ ตามนี้นะ จ้ะ โอ้ยาวมาก เก๋ๆ แม่เห็นไหมคะ มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ที่มัมมัมศรีนครินทร์แต่ว่าก่อนที่เราจะไปเดิน เราต้องพาแม่ไก่มาเติมพลัง ซึ่งวันนี้เราแวะมาที่ไหนรู้ไหมเราแวะมาที่ร้านนี่เลยค่ะ ร้านซาลาดาเฟสฟอร์มฟาร์มเป็น organic kitchen นะคะ ต้องเป็นบอกว่าเป็นร้านอาหารเพื่อสุขภาพนะคะ ก็เลยต้องพาแม่ไก่มาเติมพลังแล้วก็เพิ่มสุขภาพที่ดีด้วย เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันก่อนเติมพลังแล้วก็ค่อยไปเดินนะแม่นะงั้นเดี๋ยวให้แม่ไก่เลือกเมนูก่อน อันนี้ข้าวผัดปลาสลิดเราสั่งนะสั่งเนาะที่นึงอ่ะจะเปิดไปนะ หน้านี้มีไหม อ๋อไม่มีไม่โดนใจ หน้านี้มีไหมคะ ไม่มีทำไมถึงไม่ชอบหน้านี้เนี่ย ว้าว อันนี้ก็น่ากิน ข้าวต้มปลา แม่เดี๋ยวเราดูแผนที่กันว่ามันมันในศรีนครินทร์น่ะเราจะไปไหนกันต่อ แม่ดูตามมือจ๋านะว่าเราจะไปตรงนี้กันดีไหม ตลาดสุดชิคมันจะมีน้ำมีขนมให้แม่ด้วย เราไปตรงนี้นะ มันมันโซลาเซลล์ by artist ว้าว ศิลปะเขาเจ๋งมากเลย เรืองแสงด้วยแม่ เห็นไหม นี่ เห็นไหม เต่า นี่จ้า สวยใช่ไหม งั้นเดี๋ยวเราไปตรงอื่นต่อนะ มันมัน Art Destination นะคะ ถือว่าเป็น hub ศิลปะแห่งใหม่ของโซนกรุงเทพฝั่งตะวันออกเลยก็ว่าได้ค่ะ ซึ่ง hub แห่งนี้นะคะ ตั้งอยู่บริเวณพื้นที่ชั้น สอง และ สาม ของศูนย์การค้าซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์ต้องบอกว่าพื้นที่จัดแสดงงานศิลป์ของเขาอะค่ะ กว้างกว่า หนึ่งหมื่น ตารางเมตรเลยนะคะ บอกเลยว่าโลกศิลปะบนพื้นที่กว้างขวางเนี้ยเต็มไปด้วย art gallery ตลอดจน art space มากมายหลากหลายแบบทำให้คนที่มาเดินงานนะคะไม่ผิดหวังแน่ๆ จุใจเต็มอิ่มมากๆกับการได้เสพงานศิลป์ในครั้งนี้ยังไม่หมดนะคะ ที่นี่เขายังมีห้องสมุดด้านศิลปะหลากหลายแขนงรวมไปถึง Creative Workshop ให้เลือกสนุกกับงานศิลป์แล้วก็กิจกรรมต่างๆอีกมากมาย ผลงานศิลปะหลากหลายรูปแบบหมุนเวียนมาให้ชมกันตลอดเวลาค่ะ ใครที่สนใจก็ลองแวะไปชมโลกแห่งศิลปะใบล่าสุดกันได้เลยนะคะ แม่เห็นไหมตัวที่เรากดตอนแรกอะไอเดียกิจกรรมของคุณวันนี้ เราจะมาตรงไหนเดินอยู่ท่ามกลางก้อนเมฆนับพันราวกับเราอยู่ล่องลอยอยู่บนท้องฟ้านี่ไงตัวเนี้ยที่เรากดด้านหน้าจำได้เนาะเนี่ยเดี๋ยวเราไปเดินดูไปเดินบนท้องฟ้ากันดีกว่าเนาะนี่เลย เรามาถึงแล้วค่ะเต็มอิ่มกันมากๆแล้วนะคะ กับวันนี้กับกระเตงกันไปกับแม่ไก่สองคนวันนี้มาเที่ยวมันสมชื่อค่ะ มันคูณสอง หนึ่งวันพันอาร์ตนะคะ กับที่ศรีนครินทร์แห่งนี้ ใครสนใจที่อยากจะแวะมามาได้ทุกวันเลยนะคะ ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลย ตั้งแต่เช้ายันมืดอะค่ะ ก็สำหรับวันนี้แม่ไก่น่าจะเพลียละก็เดี๋ยวยังไงวันนี้จะพาแม่ไก่กลับบ้านแล้ววันนี้เต็มอิ่มมากๆได้ทั้งแบบความรู้แล้วก็ได้ทั้งแบบว่าความเป็นศิลปะของเด็กไทยนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราไปก่อน แล้วก็เจอกันวีคหน้า สวัสดีค่ะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ให้แม่ไก่ด้วยนะคะ